สวัสดีครับ ผมเอสเพชรวารินนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube นะครับ ผมไม่ได้ลงนานมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาเลยครับ แล้วก็มี อะไรหลายๆอย่างนะครับ เข้ามาในชีวิตผมนะครับ ส่วนยอดจองไก่ก็มาเรื่อยๆนะครับ ผม ผลตอบรับดีมากเลยนะครับ กับลูกเจ้าห้ายอดนะครับ ก็เริ่มมีข่าวดีมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ แบ่งไปตั้งแต่ต้นปีนะครับ ตอนนี้ผลงานก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ เจ้าห้ายอดนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆติดตามก็จะเป็นเก้าล้านนะครับแกงบอดนะครับของพี่ไก่นะครับ ที่เป็นเพื่อนกับท่านสสเซมนะครับ ผมได้มานะครับ พัฒนานะครับ ผลตอบรับดีมากเลยนะครับ ยังไงก็อย่าเพิ่ง ลืมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ปีนี้ก็ส่งลูกไก่ไปเยอะมากเลยนะครับ ก็ หลายร้อยนะครับ หลายร้อยตัวร้อยสองร้อยตัวนี่นะครับ ส่งไปให้ลูกค้า ราคาเดิมนะครับ ราคาเดิม ราคาเดิมที่เคยตั้งไว้นะครับสำหรับคนรากหญ้านะครับ ตัวละสามร้อยเหมือนเดิมนะครับ ราคาก็ ลูกไก่ก็ เดือนครึ่งกับสองเดือน นี่แหละครับ ก็จะส่งนะครับจัดส่งไปนะครับ แต่ตอนนี้ยอดจองมาก็ยัง ไม่หมด ผมจะไล่ไปตามลำดับนะครับ ที่จองมาครับ บางท่านก็พร้อม บางท่านก็ไม่พร้อมนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ลูกไก่ตอนนี้ไม่มีเลยนะครับ เหลืออยู่สิบสองตัวก็มีเจ้าของนะครับ ก็รอส่งเดือนหน้านะครับ เพราะว่าลูกไก่ตายเยอะครับ ช่วงพายุเข้านะครับ มันก็เลยมี ไก่ให้ได้ไม่เพียงพอนะครับ แต่ลูกไก่ก็ตัวละสามร้อยเหมือนเดิมนะครับ สายเก้าล้านนะครับ ปิ่นหยกคีรีนะครับ ที่เพื่อนๆจองมานะครับ ผมจะทำสายแสงทองแล้วก็ปิ่น หยก ของท่านสสเซมนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ของพี่ไก่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งอยู่นะครับ แม่ไก่ว่าจะเอาไว้ ผสมก็ไม่ได้ครับ เพื่อนๆก็แบ่งไปหมดนะครับ ก็อยากจะให้ได้ทุกคนนะครับ แต่มัน ก็รอก่อนนะครับ เพราะว่าไก่มันเพาะไม่ทันจริงครับ ผมทำคนเดียวนะงานด้วย แล้วก็เจอ พายุเข้ามาช่วง เมื่อก่อนครับก็เลย สองเดือนที่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ มีไก่ให้เพียงพอนะครับ แต่ผลตอบรับดีมากเลยนะครับ ลูกเจ้าห้ายอดนะครับ ใครอยาก ดูคลิปลูกเจ้าห้ายอดก็ทัก แอดไลน์มาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด หก สาม สอง หนึ่ง สอง เอส นะครับ ก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ เพราะว่า บางท่านก็ไม่แน่ใจเออจ่ายลูกยังไงยังไงยังไงนะครับ ส่วนตัวผมก็ คิดว่าผลตอบรับก็ดีนะครับเริ่มส่งข่าวมาเรื่อยๆนะครับ บางท่าน โชว์ลูกไก่มาให้ดูก็สวยมากเลยนะครับ บางตัวก็หงอนแจ้บ้างไม่หงอนแจ้บ้างนะครับแต่โครงสร้างแต่เบอร์แข้งไม่ไม่ขาดนะครับ เบอร์แข้งดีมากเลยนะครับ แต่ลีลาเชิงชนนี่ก็ไปลุ้นกันอีกทีนะครับผมรับประกันเบอร์แข้งนะครับไก่นะครับ ไก่ที่ผมทำนะครับแต่ไก่ ผมส่วนมากจะเป็นม้าล่อลำวงนะครับ เป็นม้าล่อลำวง ถ้าเพื่อนๆชอบก็ทักมาได้นะครับ ตอนนี้ยอดจองก็ มาเยอะเหมือนกันนะครับลูกเจ้าห้ายอดนะครับทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะครับ ที่ทักเข้ามานะครับ ผมก็อยากลง YouTube ตลอดอยู่นะครับมัน <coughs> ผมช่วงนี้หน้าหนาวด้วยนะครับกลับค่ำนะครับ ค่ำเร็วมากนะครับห้าโมงห้าโมงครึ่ง กว่าจะถึงบ้านก็ ค่ำนะครับแล้วก็กว่าจะเอาข้าวให้ไก่อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม ลงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้ดูนะครับ ส่วนเพื่อนๆลูกค้าเก่าก็น่าจะเห็นนะครับ ส่วนท่านใดได้ไปแล้วไก่ไม่ถึงสนามหรือ ยังไงก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ เจ้าห้ายอดนี่ก็ส่งไปทางเหนือแล้วนะครับส่งไปทางเหนือก็ รอฟังข่าวดีอยู่นะครับส่วน อีกตัวก็ส่งไปนครปฐม เป็นเก้าล้าน หยกคีรีนะครับ ค่าว่าเก่งมากนะครับผ่านนะครับรออายุอย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดเดือนแล้วมั้งครับเจ็ดแปดเดือนแล้วครับ สวยมากครับเหมือนหยกเลยครับออกเทาๆนะครับ เบอร์แข้งดีนะครับยังไงก็ ฝากติดตามเอสเพชรวารินด้วยนะครับ ผมอยู่จังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงนะครับ อยู่อำเภอวังสะพุงแถว แถวหลัง อำเภอนี่แหละครับทางพูดง่ายๆครับแถวหลังอำเภอนี่ครับ ยังไงก็ ถ้าติดตามก็ ทาง add ไลน์ก็ได้นะหรือ Facebook นะครับ เพชรวารินนะครับพม่าแสงทองนะครับ ตอนนี้ผมก็มีสายใหม่ๆเข้ามาก็ เป็นของ ซุ้มเพชรดงศรีนะของผู้ใหญ่ใหม่นะครับพี่ลบบันดุง มอบมาให้ครับเก่งมากครับตัวนี้ครับ แข้ง หน้าจัดมากเลยนะครับ แต่รออายุอยู่ก่อนนะครับเขาเพิ่งเจ็ดแปดเดือนนะครับ ผมได้มาสองตัวแต่ถ้าติดตามทางเฟซก็น่าจะเห็นนะครับเพราะผม ลงทางเฟซนะครับ ส่วนคลิป คลิปลูกไก่ ที่ผมเคยโพสต์นะครับ ทาง YouTube เขา เขาเตือนมาว่ามันเป็นอะไรผิดมาตรฐานชุมชนอะไรนี่นะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับให้ลูกชายแปลให้ ผมก็เลยไม่กล้าลงคลิปนะครับก็เลย เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีลูกไก่ออกมาเยอะก็เดี๋ยวผมจะทยอย ลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็แม่ไก่ก็กำลังไข่แล้วก็กกไข่กันอยู่นะครับ ผมก็เพาะแบบบ้านๆนะครับไม่มีฟาร์มไม่มีอะไรหรอกครับก็ ทำด้วยใจรักนะครับ เพราะว่าผมชอบสายพันธุ์นี้ครับเพราะว่า อย่างน้อยเปอร์เซ็นต์สูงครับ ถึงสนามนะครับสายนี้นะครับ สายของท่านสสเซมนะครับแล้วก็พม่าเหล่าแสงทองนะครับ ผมแค่เพิ่มเติมแค่เหลี่ยมแล้วก็แข้งหน้าเข้ามานะครับ ก็สายพันธุ์ก็ไม่อายใครครับ ก็ระดับ ประเทศเหมือนกันนะครับสายที่ผมทำอยู่นะครับถ้าเพื่อนอยากถามอะไรก็ <coughs> ทักแอดไลน์มาทาง ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด หก สาม สอง หนึ่ง สอง นะครับได้นะครับ S นะครับผมชื่อ S นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ลูกไก่ก็ไม่มีเลยครับ ผมก็อยาก แบ่งให้ครับ กลางเดือนหน้าก็จะส่งอีกแล้วก็ บางทีผมก็แอบเก็บไว้ แอบเก็บไว้เพื่อนมาก็ หักคอไปเอาหมดอย่างนี้นะครับก็ ไม่มีนะครับไก่หนุ่มผมก็ส่งไปทางนครปฐมที่เป็นลูกค้าประจำนะครับก็ ใช้ได้ครับตีหมื่นได้เลยพี่ตี อนาคตเนี่ยตีแสนนะครับถ้าผ่านเงินหมื่นได้อย่างเงี้ยครับเพราะเขาตี ซุ้มใหญ่นะครับ ตีเงินแพงนะครับ ราคารากหญ้าครับผมขายเพราะอยากให้ได้ทุกคนนะครับ หรือเพื่อนๆมีทุนหน่อยก็ไปเอากับต้นสายนะครับไปเอากับต้นสายนะครับ ต้นสาย เลยก็ได้นะครับไก่ชนมัน สร้างรายได้ให้เราได้นะครับมันมันก็ดีกว่า เราเลี้ยงไก่กิโลละร้อยนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่ากว่าจะถึงกิโลก็ <coughs> สามเดือนสองเดือนครึ่งสามเดือนใช่ไหมครับ เรามาเพาะไก่ชน ดีกว่าไหมครับเพราะว่ามันแค่เดือนครึ่งสองเดือนแล้วก็ได้แล้วครับตัวละสามร้อย มันก็ดีหน่อยนะครับถ้าขายไม่ได้เราก็รออายุ ให้มันได้กิโลแล้วก็ไปชั่งกิโลขายก็ก็ยังได้กิโลละร้อยเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนผมก็อยากทำไก่กิโลขายนะครับทีนี้มัน มันกินเหมือนกันนะครับกินเหมือนกันดูแลเหมือนกัน อะไรก็เหมือนกันหมดนะครับ มียาวัคซีนมี วิตามินมีอะไรให้ไก่กินก็ เลี้ยงเหมือนกันนะครับการกินการอยู่เขาก็เหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่าเออเรามาเลี้ยงไก่ชนขายดีกว่า ผมคิดอย่างนั้นนะครับยังไงก็ ฝากติดตามเอสเพชรวารินเรื่อยๆด้วยนะครับ เพราะว่า ผมไม่มีเวลาจริงๆครับก็ กว่าจะกลับบ้านก็ค่ำยังไงก็ เพื่อนๆที่จองมาถึงคิวผมก็ทักไปเรื่อยๆนะครับ บางท่านก็ ไม่พร้อมบางท่านก็พร้อมบางท่านก็โอนเงินมาให้อย่างนี้นะครับก็ แล้วแต่สะดวกนะครับว่าผมไม่รีบไม่เร่งครับเพราะว่า ไก่ผมทำไม่ทันจริงๆครับยังไงก็ฝากติดตาม เอสเพชรวารินด้วยนะครับผม ถ้า add ไลน์มาก็ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด หก สาม สอง หนึ่ง สองนะครับสวัสดีครับ